อย่างที่เมื่อวานฝากอย่างที่เมื่อวานบอกกันไปนะคะ ว่าจะมีภาพบรรยากาศวันรับปริญญามาฝากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ของน้อง win ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
นี่
เมื่อวานเนี่ยนะคะ ถึงแดดจะร้อนแผดเผานะคะ แต่ว่าคุณพ่อของคุณแม่น้องหนุ่ม win เนี่ยรวมถึงเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการก็ไปร่วมแสดงความยินดี น้อง Chompoo Araya เอฮาเกตของเราก็ไปด้วย
อืม
แววเสียงซึงมาว่าพี่ชมเนี่ยให้รางวัลน้อง win เป็นพวงมาลัยเป็นแบบเป็นแบงค์เลยนะ
ไหน
โอ้
นี่ใครนี่ใครนี่ไง
นี่ไงชมพู่ เป็นแบงค์อ่
เป็นแบงค์เห็นไหม
โอ้
ะ
เป็นแม่ยก
แบงค์ร้อยด้วย
แบงค์ร้อยด้วยน้ำเสียงผิดหวังเหรอ
ไม่ ที่จะบอกว่าแล้วมีเมานะบอกว่าชมพู่เนี่ยไปงาน win ใช่ไหมแต่ว่าดูเหมือนว่าเหมือนเป็นเด็กเด็กมหาลัยเกษตรอย่างนี้มีคนบอกว่าบาบูมบาบูมอย่างนี้ให้ด้วย
ดูสิ ยังดูสาวๆอยู่เลยนี่พวงมาลัยเมื่อกี้นะรวมแล้วไม่น่าจะเกิน1,200อ่ะ
ไม่แล้วชมพู่แบบ
โอ้ก็เยอะอยู่นะ
หน้าตารับแอคมากเลยอะ
อ๋อ 2,500 2,500อุ้ยตายรู้ข้อมูล
อู้
หน้าตารับแอคเขามาบูมมากเลยนะ
ดูสิอย่างกับงานของตัวเอง ให้มันน้อยๆหน่อยนะอารยาหล่อนทำหน้าเหมือนงานบูมของหล่อน